วันนี้มานั่งเรือนะครับก็เรียกว่าเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทานอาหารมื้อสุดหรูดินเนอร์สุดหรูกับบริษัทเบสพาวเวอร์นะครับมาด้วยกันร่วม 400 ชีวิตนะครับวันนี้ถ้าไม่ทำเบสพาวเวอร์ก็คงไม่มีโอกาสจะมาทานอาหารมื้อสุดหรูแบบนี้นะครับแม่น้ำเจ้าพระยาและเรือสุดหรูเหมาลำด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นท่าเรือส่วนตัวด้วยนะครับและเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันดูรอบบรรยากาศรอบๆครับนี่ เชิญชวนนะครับทีมงานทุกท่านนะครับครั้งต่อไปห้ามพลาดนะครับเราจะมีจัดแบบนี้ตลอดนะครับมีเกือบทุกๆเดือนนะครับห้ามพลาดถ้าเราต้องการอาหารมื้อสุดหรูต้องการบรรยากาศดีๆครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราทำเบสพาวเวอร์และมีโอกาสมาเที่ยวมาทานอาหารมื้อสุดหรูสุดชิลแบบนี้นะครับแบบหรูแบบดินเนอร์แบบหรูๆนะครับกับครอบครัวหรือกับทีมงานกับเพื่อนนะครับรอบหน้าอย่าพลาดนะครับกับ Best Power ครับนี่เลย นี่สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับยามค่ำคืนบรรยากาศจะสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวยามค่ำคืนนะครับจะมาถ่ายให้เห็นอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟในวัดที่วัดอรุณนะครับสะพานพระราม 8แล้วก็พระราชวังนะครับไฟสวยงามมากอลังการมากๆนะครับถ้าวันนี้เราไม่ทำเบสเพอร์โอกาสที่เราจะมาเห็นแบบนี้ในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยากมากๆครับ โอ้ดูบรรยากาศ
กี้ไหม แบบกี้ไหม
ได้มีโอกาสมาล่องเรือเป็นไงบ้างครับพี่หวี
ตื่นเต้นมากค่ะอาจารย์ประทับใจแค่ยังไม่ได้กินข้าวนะยังไม่ได้กินอาหาร
ครับ
ประทับใจมาก
ชอบไหมพี่
ชอบมาก
ถ้าไม่เบสพาวเวอร์เป็นไง ได้มาไหมถ้าไม่ใช่เบสพาวเวอร์
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาเนาะ
ค่ะ
ป้าติ๋วเป็นไงบ้างครับ
ดีใจค่ะที่ได้มาเที่ยวครั้งแรก
นี่น้องนานเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ
อ้าวเป็นไงบ้างสุดยอดนี่
กินแซลมอน
นี่อยากกินแซลมอนเหรอรอก่อนเด็กน้อย นี่คุณรามเป็นไงครับคุณราม
ครับได้มา นั่งเรือสำราญกับเบสพาวเวอร์ เป็นครั้งแรกเลยครับ
ครับดีไหมครับชอบไหมบรรยากาศดีไหม ว้าวเป็นไงครับอาจารย์นี่อาจารย์ครับ
บรรยากาศดีมากเลยครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ครับผมครับผมเยี่ยมเลย คุณนกเป็นไงบ้างครับ
อ๋อดีมากเลยค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่มากับ Best Power นะคะ ครั้งต่อไปทุกคนต้องมาด้วยกันนะคะ สวยมากแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมนี่กวินเป็นไงบ้างครับวันนี้มาเที่ยวนั่งเรือทานอาหารมื้อสุดหรูกับ Best Power
ตื่นเต้นค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านไร่ค่ะธานี
บ้านไร่ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
สนุกชอบไหมบรรยากาศดีไหม
ชอบบรรยากาศค่ะ
โอ้โหเคยมานั่งกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกเลยค่ะ
นี่ตอนนี้เรือกำลังจะมุ่นเรือกำลังจะมุ่น
มุ่นไปไหนเนี่ย
นี่ครับพี่สมหมายเป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
นี่บรรยากาศดีไหมพี่
บรรยากาศดีมีความสุขมากๆเลย
มานั่งบ่อยไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอพี่มนตรีเป็นไงบ้างครับ
ครับสนุกดีครับสนุกดี
ดีนะโอเคชอบไหมพี่ชอบไหม
ชอบครับ
ป้าติ๋มเป็นไงบ้างครับนั่งเรือมาบ่อยไหม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหม
เยี่ยมค่ะ
ชอบไหมบรรยากาศดีไหม
ชอบค่ะ
นี่
ถ้าใครอยากมาก็ต้อง
ทำ Best Power
ทำ Best Power ค่ะ
นี่พี่บุกกี้ครับเป็นไงพี่บุกกี้
มีความสุขมากค่ะ
บรรยากาศดีไหมพี่โอ้ดูบรรยากาศดีมากโอ้โหเป็นไงล่ะดู บรรยากาศรอบๆดีมากๆเลยนี่พี่ละไมเป็นไงบ้างครับมาจากอุทัยบ้านไร่เลย
ค่ะ
ชอบไหมบรรยากาศแบบนี้
ชอบค่ะ
เคยมาบ่อยไหม
ไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเป็นไงพี่บรรยากาศดีไหม
ก็ดีค่ะ
ชอบไหมแบบนี้
ชอบค่ะ
นี่พี่เป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
มาจากอุทัยเหมือนกันโอ้ชอบไหมพี่บรรยากาศแบบนี้
อุทัยค่ะ ชอบ
เคยมาบ่อยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกกับเบสเนาะพี่เนาะ
ก็ไม่ได้มา
เป็นไงบรรยากาศพี่ดูบรรยากาศรอบๆ ดูสวยมากครับ เป็นไงพี่หวีอร่อยไหม โอ้โหเตี๋ยว เป็นไงล่ะ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ของมันแรงครับของมันแรง
ของมันแรง
มันแรงจริง
โอ้โหครับผมท่าน director แรงมากเลยจริงโอ้โหอร่อยไหมครับพี่แจ็ค
โอ้โหน้ำตาไหลครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
ว้าว นี่วัดอรุณนะครับวัดอรุณหรือว่าวัดแจ้งนะครับเดิมทีคือวัดแจ้งนะครับเปลี่ยนเป็นชื่อวัดอรุณเนี่ยนะครับ พี่ไปเติมนะ ดันหมดไปเติมนะครับนี่ อร่อยไหมครับประวิน อร่อยไหมครับพี่ต้นไม้นี่คุณตี โอ้บรรยากาศดีมาก นี่อร่อยไหมครับมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือในเรือแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ของจริงของแท้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือในเรือ นี่นะพี่พิสานี่บันไรบันไร
ตั้งใจมาทานแซลมอน
นะครับได้ยังครับแซลมอน
ได้แล้วค่ะหมดไปหลายจาน
โอเคครับเยี่ยมเลย นี่นั่งหัวเรือกันเลยนะครับ
ครับเลขเข้าไป309ครับผม309ครับผมใครเอ่ยใครเอ่ยยกมือหน่อย309มีไหมเอ่ย309มีไหมมีไหมมีนะครับผมมารับเลยครับผมแหมเรื่องรางวัลนี้ไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> ไม่ได้จริงๆนะครับผมบอกเลยครับโอ้โห
จะเป็นนานจะไม่รอใคร จะมาจากไปฉันแค่เดินอยู่ตัวคนเดียวเหงาคนเดียวก็ลอยไป โอ้โห เรื่องคนที่แข็งแรงไปก็ให้เธอดู การลองพบแค่สิ่งใจจะต้องรับแบบไม่มา Loving you too much so much loving much like that เธอจะไม่รู้ ฉันอยู่ได้ไหมรู้ไหมในใจฉันเร็ว รักเธอมากเกินมากไปมาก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  Don't you stop I hate tonight อยากจะได้ไหม my eyes.